สำหรับตัว Everest Sport ตัวนี้เรามีแพ็ค Adventure Pack ให้ลูกค้าด้วยนะครับแพ็คนี้ครับจริงๆมูลค่า มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เลยนะครับเพียงแค่ สองหมื่น บาทนะครับ Everest Sport ตัวนี้นะครับเป็นตัวบวกแพ็กเกจมานะครับฟังก์ชันเทียบเท่ากับตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสอง เลยนะครับ rack หลังคาตัวนี้นะครับของ เอ อาร์ บี นะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับอ่าสามารถขึ้นโยกได้เลยแบบนี้นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้กันกระแทกเหมือนกันนะครับเป็นดำด้านเหมือนกันนะครับจะเข้าชุดกับตัวครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับตะวันนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายประจำ Ford วี พี เพชรเกษมนะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาชมตัว Everest Sport ตัวนี้นะครับบวกแพ็กเกจนะครับตัวพระเอกของเราไปชมกันแล้วครับว่าเรามีอะไรพิเศษให้ลูกค้าบ้างครับผมต้องบอกก่อนครับตัว Everest Sport ตัวนี้นะครับเป็นตัวบวกแพ็กเกจมานะครับบวกแพ็กเกจจะมี ฟังก์ชันเทียบเท่ากับตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสอง เลยนะครับในราคาค่าตัวรถตัวนี้อยู่ที่จากบวกแพ็กเกจแล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับครับผม สิ่งแรกที่เห็นก็คือจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับตรงนี้อ่ากล้องรอบคันนะครับอ่า แล้วตัว Everest Sport ตัวนี้จะมีตัว ชุดแต่งนะครับจากตัวโรงงานมาคือเช่นแม็กลมดำแบบนี้เป็นดำเงานะครับอ่าพร้อมกับขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกด้านหน้าตัวนี้นะครับคำว่า Everest แถมให้เลยจากโรงงานนะครับ สำหรับตัว Everest Sport ตัวนี้เรามีแพ็ค Adventure Pack ให้ลูกค้าด้วยนะครับแพ็คนี้ครับจริงๆมูลค่า มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เลยนะครับเพียงแค่ สองหมื่น บาทนะครับแล้วเราพาไปชมครับว่า ในแพ็คนี้มีชุดแต่งให้ลูกค้ามากนะครับผมไปชมเลยครับ อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะอยู่ในรุ่นของตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ครับเป็นรุ่นของ X Hammer นะครับเราเอามาใส่กับรุ่นสปอร์ตตัวนี้เลยทำให้ดูรถดูเท่มีมิติมากขึ้นนะครับ จะเข้าชุดกับตัวอักษรอะคริลิกด้านบนด้วยนะครับด้านล่างก็จะเป็นชุดดำเงาแบบนี้นะครับ ของตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สองครับที่เราแถมใน Adventure Pack ตัวนี้นะครับก็คือตัวครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นดำด้านนะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือไว้ ช่วยในเรื่องของการลอยการกระแทกนะครับเพราะว่าตัวโคมไฟหน้าของทาง Ford นะครับจะยื่นออกมาประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะครับช่วยได้เยอะนะครับตัวนี้เวลามีอะไรตกกระทบหรือว่าข่วนนะครับช่วยกันรอยได้เยอะเลยนะครับ ครับผมส่วนชิ้นต่อมาครับชิ้นที่สามมาชมกันเลยครับ ตัวนี้เลยจะเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด หกนิ้วนะครับดำเงาแบบเหลี่ยมแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในรุ่นของตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ เอส X Hammer เหมือนกันนะครับอ่าพูดง่ายๆเหมือนยกยกตัวชุด X Hammer มาใส่ตัว Everest Sport ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าได้ตัวแหลกหลังคาที่กว้างและใหญ่กว่านะครับ ส่วนชิ้นที่สี่นะครับเราจะพาไปชมกันเลยนะครับ เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือตัว rack หลังคาตัวนี้นะครับของ เอ อาร์ บี นะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับอ่าสามารถขึ้นโยกได้เลยแบบนี้นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ สำหรับ คนที่แบบชอบอ่าช่วงแคมปิ้งกางเต็นท์เข้าป่าอะไรเงี้ยลุยได้ทุกแบบนะครับจะไปลุยกี่วันก็ได้นะครับขนของได้เยอะนะครับครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับต่อจากหลักหลังคาเรามีอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนะครับไปครับ อ่าด้านหลังเราครับก็เป็นตัว แบบนี้เลยนะครับเป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับค่อนข้างสวยแล้วก็มีคำว่า Everest ตัวนี้ด้วยนะครับอ่า แล้วก็ที่เราแถม ควบคู่กับตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้กันกระแทกเหมือนกันนะครับเป็นดำด้านเหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าจะเข้าชุดกับตัวครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ด้านท้ายของตัว Everest Sport ก็เป็นแบบนี้เลยมาพร้อมกับกล้องมองหลังตัวนี้นะครับ ใช้คู่ควบคู่กับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะ ครับผมสิ่งสุดท้ายที่เราแถมให้ลูกค้ากับตัว Adventure Package นะครับไปชมครับว่าเราแถมให้ลูกค้า ไอ้นี่เลยครับผมเป็นตัว scuff plate นะครับ ที่จะมีคำว่า Everest ด้วยนะครับตัวนี้ เอาไว้ ใช้งานกันสีรถนะครับเวลาเราเหยียบขึ้นรถนะครับอ่ามันจะอาจจะเหยียบพลาดไปโดนสีรถหรืออะไรเงี้ยทำให้รถถลอกได้ตัวนี้ช่วยถนอมสีรถได้เยอะนะครับ ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับพามาชมกับตัวรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับอ่าอย่าลืมนะครับเรามี โปรโมชั่นนะครับแพ็กเกจ Adventure Package นะครับมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทแต่ว่าเรามาจัดโปรโมชั่นให้นะครับเหลือแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับยังไงวันนี้ผมตะวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ